สวัสดีครับดิน Pacharapapon นะครับวันนี้ยังคงชวนทุกคนคุยกันเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับใครที่เคยสูบบุหรี่ธรรมดาแล้วเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับว่าสูบแล้วเนี่ยนะครับมันช่วยให้เราเลิกบุหรี่ได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเรามีความรู้สึกยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครยังไม่ดูลองคลิกไปดูได้นะครับก็จะเป็น ข้อมูลจากทางศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตที่ได้ศึกษาแล้วก็อยู่กับข้อมูลเรื่องบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ามานะครับแต่ว่าคลิปนี้ครับไปฟังข้อมูลทางกฎหมายจากพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ข้อมูลทางกฎหมายครับว่าเอาให้ชัดไปเลยครับว่าถ้าเราเป็นคนไปนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นคนที่ครอบครองบุหรี่ไฟฟ้ามีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ในมือนะครับแล้วสูบนะครับ ทางกฎหมายนั้นว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
คือก่อนหน้านี้นะ มันมีกฎหมายอยู่2ฉบับ ส่งออกนำเข้า ปี 2522 แล้วก็ควบคุม ผู้บริโภค ปี 22 ทั้งสองฉบับเนี่ย เดิมทีเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้าก็ดีบารากูไฟฟ้าเนี่ย ไม่ได้ห้ามนำเข้า แต่พอปี 57 กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ท่านได้ประกาศว่าเป็นสินค้าห้ามนำเข้า ผู้ใดฝ่าฝืนก็มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีปรับไม่เกิน5 เท่า ของราคาส่ง สินค้า แล้วต่อมาเมื่อปี 58เนี่ยมันมีคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย เพราะ สั่งห้าม มิให้ ขายจำหน่ายหรือให้บริการ บุหรี่ไฟฟ้าบารากูไฟฟ้าเนี่ย ผู้ใดฝ่าฝืนมีอัตราโทษ5 ปี 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็ ถ้าหากว่า ให้บริการไปแล้วเนี่ยเกิดอันตราย อัตราโทษถึง10 ปี นะครับก็ เมื่อกฎหมายมีผลบังคับเนี่ย ทาง เจ้าหน้าที่ ก็จะต้อง เร่งรัดการกวดขันดำเนินการเดิมทีเนี่ยเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรมากมายใช่ไหม แต่เนื่องจากพอมี คำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ท่านได้พิจารณาแล้วว่า สินค้าเหล่านี้ มันอาจจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชน ก็เลย เข้าความผิดตามกฎหมายมีอัตราโทษนั่นก็ฝากเตือนไว้ด้วยแล้วกันว่า ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าบารากูไฟฟ้าหรือบารากูเนี่ยมีความผิด ตามกฎหมายทั้งสองฉบับที่เรียนให้ทราบ เมื่อสักครู่นี้ ครับ
ผมไปซื้อ
คือครอบครองมันไม่ ก็ต้อง พิสูจน์ได้ว่า คือกฎหมายเนี่ยเขาบอกห้ามนำเข้า เมื่อกฎหมายเขียนว่าห้ามนำเข้าเนี่ยแล้วท่านไป พูดง่ายๆไปรับซื้อต่อมาเนี่ยมาไว้ในการครอบครองต้องดูถึงเจตนาว่าท่าน เหมือนกับสนับสนุนให้มีการนำเข้าด้วยหรือไม่ มันก็ต้องมีการสืบสวน นะในการขยายผล เพราะพี่มองว่า ถ้าไม่มีคนซื้อนะก็คงไม่มีใครมานำเข้านี่คนซื้อบางทีก็ต้องสั่งซื้อ อาจเป็นตัวการร่วมด้วยใช่ไหมสั่งให้เขาไปเอาเข้ามาอย่างเงี้ย เอาแบบรุ่นนู้นรุ่นนี้อะไรเนี่ยนะอันนี้ก็ต้อง ตรวจสอบพิสูจน์ทราบ แต่จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายมันก็ เพราะสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ห้ามนำเข้าอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะนั้นผู้ใดมีครอบครองก็คงจะต้องพึงระมัดระวัง นะครับ ทางที่ดีก็ไม่ควรที่จะ ไป มีไว้หรือไปเสพไปสูบ เพราะนอกจากจะเกิดอันตรายแล้วก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย นะครับ
แสดงว่า
ก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบ คือตำรวจเองก็ต้องพิสูจน์ทราบว่าท่านมีไว้ทำไมแล้วท่านรู้ไหมว่าเขาเป็นสินค้าห้ามนำเข้า เมื่อสินค้าห้ามนำเข้าอย่างน้อย อาจจะเข้าความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรได้ไหมว่า สินค้าที่ไม่เสีย ภาษี อะไรด้วยหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางเจ้าที่ตำรวจจะต้องทำการสืบสวนสอบสวน นะถ้าหากว่า เป็นการกระทำผิดก็ต้องมีการดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ครับ
อย่างไรไหมครับ
ได้เราก็จะได้บอกว่าที่มาคุณเอามาจากไหน บางทีคุณอาจจะนำเข้าเองก็ได้ใช่ไหม บางคนก็ไป มีไปต่างประเทศแล้วลักลอบเอาเข้ามาเนี่ยก็ถือว่านำเข้าไหม งั้นถ้าท่านก็ต้องชี้แจงทำเข้าใจว่าให้ข้อมูลว่าที่ท่านมีอยู่เนี่ยท่านได้มาอย่างไร ของนี้ท่านได้แต่ใดมา ใช่ไหมฮะ เอาเข้ามาเองหรือเปล่า หรือไปซื้อจากใคร เราก็ต้องสาวต่อขยายผลต่อแต่ถ้าท่านไม่มีที่มาที่ไปแสดงว่าท่านนำเข้าเองเนี่ย ใช่ไหมฮะ นั่นก็ต้องมีความผิดเพราะว่าเขาห้ามนำเข้าเนี่ย ใช่ไหมฮะ ครับก็ต้องดูเหตุดูผลกัน นะว่ามันเข้า เจตนากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การกระทำโดยเจตนาก็คือรู้สำนึกในการกระทำ ประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลในการกระทำ ถามว่า <coughs> ท่านรู้อยู่แก่ใจแล้วเพราะประกาศนี้มันห้ามตั้งแต่ปี57แล้ว นี่จะ60แล้วเนี่ย หลายปีแล้ว นั้นท่านควรจะรู้ไง ว่าสิ่งของที่ห้ามนำเข้าแล้วท่านมีไว้ครอบครอง ท่านก็อาจจะมีความผิด ใช่ไหมฮะ เว้นแต่ท่านเอาบอกว่าเอาเข้ามาก่อนนึงก็ต้องพิสูจน์ทราบ พิสูจน์ทราบให้ได้ว่าสิ่งที่ท่านเอามาท่านเข้าก่อน ที่มีประกาศกระทรวงพาณิชย์ ห้ามนำเข้า
ถ้าเอาเข้ามาก่อนเนี้ยไม่ผิดนะครับ
ถ้ากฎหมายมันไม่มีผลย้อนหลังในทาง เป็นโทษไง ถ้าเป็นคุณเนี่ยจะย้อนหลังให้แต่เป็นโทษเขาจะมาย้อนหลัง ก็ต้องพิสูจน์ทราบกันต่อ คือตำรวจก็มีวิธีการสืบสวนสอบสวนเพื่อจะดำเนินการกับผู้กระทำผิด ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นความห่วงใยสุขภาพอนามัยนั่นแหละ นะครับของพี่น้องประชาชน ถึงมีการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่แม้บุหรี่จริงก็ยังรณรงค์กันใช่ไหม
ครับ
นี่บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งท่านดูแล้วเนี่ย อัตราโทษมันถึงแพงขึ้นไง ถ้าเสพแล้วทำให้ผู้สูบเนี่ยเป็นอันตรายแก่กายนะ จาก5ปี500,000เป็น10ปี1ล้านเลย2เท่าเลย
สองเท่า
ใช่ไหมแสดงว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะรวมทั้งผู้ออกกฎหมายเนี่ยท่านได้วินิจฉัยหรือได้พิจารณาแล้ว ว่ามันเป็นอันตราย นะครับถึงมีบทบัญญัติลงโทษค่อนข้างจะสูงนะใช่ไหมฮะ ขายหรือให้บริการ
ตามร้าน
แล้วก่อให้เกิด
ตามร้านก็ไม่ได้
ตามร้านไม่ได้เลย
กัน
เหมือนกันฮะก็เป็นความผิดทั้งนั้นน่ะ เพียงแต่ว่าวิธีการนำเสนอแทนที่จะวางไว้เฉยๆ ตามที่ต่างๆตามท้องตลาด ก็ไปใช้วิธีการขายของทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งถ้าขายของที่ไม่ผิดกฎหมายมันก็ไม่ผิด ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าไปขายของที่ผิดกฎหมาย พี่ก็สั่งกำชับแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะประชุมทุกวันอังคารเนี่ย กวดขันทั้งความผิดที่เกี่ยวข้อง ทั้งในปกติอาญาทั่วไปลักวิ่งชิงปล้นฆ่าข่มขืนรวมทั้งที่ทางอินเทอร์เน็ต นี่เราก็จับเรื่อยบ่อยๆนะหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้ความสำคัญกับเรื่องที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงความปลอดภัยพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่อง จริงๆเรื่องนี้ท่านอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ฉันจะอยากจะสูบ บุหรี่ไฟฟ้ามันจะประหยัดด้วยมีกลิ่นหอมด้วยมีหลายรสใช่ไหม ก็เป็นเรื่องที่ท่านก็ พึงกระทำในส่วนของท่านแต่ในเมื่อกฎหมายเขาบัญญัติไว้ว่ามีความผิด สำหรับผู้จำหน่ายและผู้ให้บริการ ถ้าไม่มีผู้จำหน่ายไม่มีผู้บริการก็อาจจะไม่มี ผลเสียไม่มีคนซื้อก็ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนไง กฎหมายถึงต้องบัญญัติไว้ ครับก็ยังมันมีความคาบเกี่ยวคือกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ได้ว่าจะเป็นตัวการผู้สนับสนุน นะผู้ใช้ นะหรือแม้แต่ผู้พยายามอะไรก็ดีเนี่ย กฎหมายก็มีการเชื่อมโยงกันไปถึง ผู้ที่ไม่ได้เป็นตัวการ คือไม่ได้ลงมือแต่มีส่วนสนับสนุนมีส่วนช่วยเหลือหรือให้ความสะดวก พวกนี้ก็ได้เป็นชื่อเป็นผู้สนับสนุน นะฮะตอนนี้ท่านเองเนี่ย ถ้าท่านรู้แล้วว่าสินค้าเหล่านี้เขาห้ามเข้า ห้ามนำเข้า ก็หมายความว่าใครเอาเข้ามามันก็ต้องผิดกฎหมาย แต่นี่เมื่อเอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเชื่อมโยงว่าท่านมีส่วนในการที่จะสนับสนุนหรืออาจจะเกี่ยวข้อง มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องพึงระมัดระวัง ทางที่ดีก็ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วกันผมเองก็ปรารถนาดีเช่นกันอยากให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพ ที่สมบูรณ์แข็งแรง แปลกนะบางทีบางอย่างไงเนาะเหมือนกับยาเสพติดบ้างอะไรบ้าง ทำไมคนถึงต้องไปอยากลองอยากใช้กัน ใช่ไหมทั้งที่มันทำลายสุขภาพไหม มาช่วยกันออกกำลังกายดีไหมล่ะช่วยกันกินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมรณรงค์ นะลดละเลิกไม่ว่าจะ อบายมุข การพนันนะฮะ หรือแม้แต่ยาเสพติดสุรา นารีภาชีกีฬาบัตเนี่ยอย่างนี้ดีไหมแล้วมาให้ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็กฎหมายถึงบัญญัติไว้เป็นความผิด นะครับก็ฝากไว้เป็นข้อสังเกต นะให้พวกเราดูแลตัวเอง น้องอายุก็ใช้นี่เขาใช้ร่างกายมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
ถ้าเราไม่ดูแลเขานะเขาก็จะทรุดโทรมไปบางทีพวกเราประมาทเหมือนกันนะ นึกว่า
มาจะมาดูแลอีกทีนึงเสียดายแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไง งั้นต้องเตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่บัดนี้ อะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัย
ครับ
ต่อสุขภาพร่างกาย อย่างเมื่อเนี่ยถ้าร่างกายเราไม่ดูเขานะเราอดนอนเป็นยังไง เขาก็ง่วงนะ เราไม่ทานอะไร เขาก็หิวใช่ไหมหรือทานในสิ่งที่มันไม่ดีเข้าไปในร่างกายมันเป็นยังไง ร่างกายเราก็ต้องได้รับผิดสิ่งที่ไม่ดี รวมทั้งถ้าเราไม่ออกกำลังกาย เขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่แข็งแรงนะ ถ้าเธอไม่ค่อยออกกำลังกายนี่เรามาช่วยกันดูรณรงค์เอาสิ่งที่ดีๆแล้วกัน นะครับ ตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ผ่านการเป็นวัยรุ่นมา บางครั้งก็อยากลองบางครั้งก็อยากรู้ แต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนว่า อะไรที่เราลองแล้ว มันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายแล้วบางครั้งทำให้เราติดเสพติด กับมันเนี่ยเขาถึงเรียกว่าสิ่งเสพติดเนี่ย สิ่งเสพติดรวมทั้งยาเสพติดรวมทั้งอะไรเที่ยวกลางคืน นะเล่นการพนันหรือไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดี ก็อยากฝากลูกฝากหลานด้วย นะครับว่า ผู้ใหญ่นี้ผ่านมาหลายคนอยากเลิก บางคนอยากเลิกสูบบุหรี่ บางคนอยากเลิกเสพยา บางคนอยากเลิกเที่ยวเลิกเล่นการพนัน แต่นี้มันลองไปแล้วมันติดไงไอ้พวกนี้เขาเรียกมีเหมือนผีสิง เพราะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยควรหลีกเลี่ยงที่อโคจรเนี่ยอย่างที่เนี่ยวันสองวันนี้ก็มีข่าวที่ทางเหนือนะฮะ ใช่ไหมพี่ก็สอนลูกสอนอะไรแล้วว่าที่อโคจรเนี่ย บางทีเราไม่ได้หาเรื่องเขานะ เขามาหาเรื่องเราแต่ถ้าเราไม่ไป ในที่เหล่านั้นน่ะก็เรียกที่อโคจรอะไรก็ไม่เกิดตั้งใจเรียนให้ดีลูก ศึกษาเล่าเรียนตั้งใจเรียนเพื่อสร้างอนาคตให้ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกๆหลานๆก็จะมีความสุขมีการงานทำงานที่ดีแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีดีกว่าเรามาหมกมุ่น สิ่งที่มันไร้สาระโอ้เห็นเขาสูบ บุหรี่ไฟฟ้าก็อยากจะสูบบ้างสูบบะละกูก็อยากจะสูบบ้าง เห็นเขาแว่นก็อยากจะแว่นบ้างเห็นเขาลองยาบ้ายามะเอาบ้างอย่างเนี้ย มันจะเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษแล้วลูกก็จะหมดอนาคตก็ฝากนะด้วยความรักปรารถนาดีกับพวกลูกๆหลานๆจริงๆเลย นะครับ
นี่เป็นข้อมูลทางกฎหมายจากพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแต่ว่าถ้าอยากฟังข้อมูลของคนที่เคยสูบบุหรี่แล้วก็เปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับสูบบุหรี่มานานนับ10 ปีนะครับก็ลองคลิกไปที่คลิปนี้นะครับลองไปฟังเต็มๆเลยนะครับทั้งสองคนแต่ว่าถ้าอยากฟังข้อมูลนะครับงานวิจัยแล้วก็ข้อมูลที่ทางศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตนั้นได้ศึกษามาแล้วก็มาบอกกับเรานะครับลองคลิกไปฟังที่คลิปนี้นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ